สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงข้อมูลภายในตารางนะครับ มีวิธีการอย่างไรนะครับลอง query กันเลย โครงสร้างของเอ่อการเขียนภาษา SQL ในการปรับปรุงข้อมูลภายในตารางนะครับ มีโครงสร้างดังนี้ครับ อัปเดตครับ ชื่อ table นะฮะชื่อ table ตามด้วย set ชื่อ field นะครับ ชื่อ field field ที่สองก็ได้นะครับ สุดท้ายนะ สุดท้ายก็จะตามด้วย where นะครับ where where ก็คือเอ่อ field ไหนนะฮะที่จะเป็น field record แล้วกันนะครับ record ไหนที่เป็น record ที่ใช้ปรับปรุงข้อมูลนะครับ ก็ให้ใส่ชื่อ field ที่เป็น primary key นั่นเองนะฮะ ตรงนี้นะครับ โอเค เรามาดูกัน อัปเดตตารางตารางเดิมนะฮะ person นี่แหละครับ person s นะครับ set แป๊บนึงฮะ set ตามด้วยชื่อ field นะครับ มันมีข้อมูลอะไรที่ต้องอัปเดตนะแป๊บนึงผมจะอัปเดต sex กับโทรศัพท์เนี่ยของ Beckham สองนะครับ ของ Beckham สอง ผมก็ใส่ชื่ออะไรครับ ชื่อ field นะฮะ ชื่อ field ก็คือ person person อะไรวะ อ่า นี่นะฮะ sex นะครับ เท่ากับ อันนี้เป็น char นะ char ก็ใส่ single quote ครอบนะครับ อย่าลืมนะ ถ้าเป็น string พวก text อะไรเงี้ยนะครับ ให้เป็น m นะครับ m อัปเดตอันแอหนึ่งอีกอันนะฮะ ก็ใส่ person um tel นะครับ เท่ากับ single quote เบอร์เจ็ดแปดเก้าสี่ห้าหกนะครับ แล้วก็ตามด้วย where นะครับ where ก็คือให้อัปเดต record ไหนนะครับเราอัปเดต record นี้นะครับ ก็คือ person ไอ ดี สอง นะครับ ให้ where เป็น person ไอ ดี นะครับ เท่ากับ ถ้าเป็น integer ก็สอง อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องมี single นะครับ ลองดูกัน run ตึ้งนะครับ อัปเดตแล้วนะครับ refresh ดู อ่า เห็นไหมฮะ m เจ็ดแปดเก้าสี่ห้าหกหนึ่งสองสามศูนย์ อ่า นะครับ ของ record สอง ถ้าเราเอา เอาตรงนี้นะฮะ tel เป็น เจ็ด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  อันนี้เป็นอะไรดี f นะครับ f แต่ว่า person ไอ ดี เท่ากับหนึ่งนะครับ เวลาอัปเดตเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับ ของ field เนี้ยก็ต้องเป็น F นะครับ แล้วนี้ก็เป็น เจ็ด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  นะฮะ ลอง run ดู refresh ครับ ตึงนะครับ มาแล้วนะครับ F นะครับ นี่คือ basic ง่ายๆนะครับ basic ง่ายๆในการอัปเดตข้อมูลนะครับ อัปเดตข้อมูล อ่า ถ้าสมมติถ้าเราไม่มี where ล่ะ ไม่มี where นะ ไม่มี where คือไม่กำหนดว่าอัปเดต record ไหนนั่นเองนะ ผมให้เป็น tel เป็น เก้าเก้า นะครับ อันนี้เป็น m เล็กเงี้ย ลองดูนะครับว่ามันมันจะต้องอัปเดตทั้งหมดนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยนะฮะ run refresh ดู อ่า เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ มันจะอัปเดตทุก record นะครับ ทุก record เลย ด้วย ด้วยผลลัพธ์ก็คือ m กับ เก้าเก้าเก้า โดยที่มันไม่มี where นะครับ ไม่ไม่มี where ว่าอัปเดต record ไหนนะครับ โอเคครับ จบการอัปเดต basic basic ครับ